เป็นมื้อสามัคคีกันพี่น้อง สร้างศาลาวัด จุของสาวบัวไล
คันเฮ็ดอันนั้นมันพอได้เฮ็ดอันนั้น
อันนี้หมู่ก็มา เพิ่นย่างมาสองคนนี่นะ ตัวสุดต้นน่ะย่างมา
บ่แล้วเสียงขี่รถมา
เอ้าขี่รถได้ใช่คือว่าเห็นย่างมา
ย่างมาสู่อีอ่อนบ่แล้วจะถืออะไรหัวมาป้า
บ่
บ่แล้วขี่รถมาก่อนนะไปหาอันไหนผู้ตัวปูนไปเขาก็
บ่
หัวมันก้อยเทิดปูนหัว
โอ้
โตผู้เดียวเลยหรอก
มาเด้อพี่น้องไป อันใจศรัทธามาเฮ็ดอัน ที่คานวัดนำกัน อันนั้นพอเจอไอ้ผู้
ไปน้ำพัก
อันนี้อัน
ยอมเลยก็น้ำพักมันมีอยู่ เพราะว่าร้านเขาเอา
บ้านเฮาสามัคคีกันพี่น้องเอ้ย คันสิจ้างก็บ่มีเงินพอพิลึกนะ
สบายดีพี่น้องฮะ จับคนแถวนี้แล้ว
จะออกคนทางใดมาถ่ายมาจ้ะ โอ้โห สามัคคีพี่น้องเอ้ย เป็นจุไผจุมันตอนนี้ก็ หลายคนอยู่ประมาณ30กว่าคน
ร่วมพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ด
เฮ็ดเวียกร่วม
นี่แหละศาลาของธรรมพี่น้องเอ้ยมาค้น ดิน
มากับเมตตา
แม่น มาเฮ็ดอันศาลาของธรรมพี่น้อง ตั้งใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
มาเด้อมาเด้อผู้ใดมีใจศรัทธามาช่วยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ใจศรัทธามา
ทางนั้นผสมปูนพี่น้อง
ซอย ผสมปูนทางนั้นก็ผสม
แม่น
อันนั้นเทน้ำผสมปูน
อันนั้นเขาเจ้ามัก
มักปูนไว้
แม่นมักปูน
สิเทคานสิเทอันเสานะเนาะ
บ่สิติด
ติดบ่
ติดดินจี
อ๋อติด
เทเสาพี่น้อง
ตอนนี้กำลังมักปูนไว้ สิเทเสา ผสมปูนเพิ่นกำลังเอาน้ำใส่ กำลังเอาน้ำใส่พี่น้อง กับแม่ตา แม่น้องตา เพิ่นก็สิเปิดช่อง YouTube เด้อพี่น้องเอ้ยเตรียม
ปูนพี่น้อง มักน้ำพี่น้อง มาปูน
มาปูนำกัน ก็พอเจออีกสองคนผู้ คนก็หลายขนาด อันนี้นะผู้บ่าว มีแต่แกงผู้บ่าวอะไรนี่นะ มีแต่แกงผู้บ่าวนี่ ใส่หลายบ่
ใส่หลายเลย
บ่
ไปนั่งอยู่ไปเลย ไปนั่งอยู่ไปเลยคนที่มาบ้านคือกันขาก็ได้บายแก้มก็ได้บาย
ตอนนี้กำลังก่อกำลังติด <laughs> เนี่ยกูบ่ใส่หมวก
ว้าย ตายแล้วเว้ย
ถ่ายไปให้นางเบิ่ง ตอนนี้กำลังติด
เด้อเด้ อสร้างทั้งหลาย ตอนนี้กำลังไล่สดอยู่นี่
มาเด้อพี่น้องผู้ใดใจศรัทธาที่อยากสร้างอนุโมทนาบุญนำกันเนาะพี่น้อง
หัวแขวยังได้ขนาด
ตอนนี้กำลัง สามัคคี
มันหนูเทเอาใหม่เนาะเพิ่มขึ้นใหม่ไม่เลย
เหตุวัดสามัคคีพี่น้องเอ้ย
มึงว่าบ่ ก้อนหนึ่งมันสิ ได้บ่เฮ้ย ขึ้นก้อนหนึ่งได้ เนาะตามจังหวะมันนี่เลยเนาะ โอ้ยต้นเอาขึ้นสูงพูดแล้วสักว่านี่ เออมันเพียงว่าตัวนี้นะอีก้อนมันซ้ำกันแล้วแถวมันหักนี่ โอ้โจสกอนเบิดจะเขาบอก
เอาดินจีเห็ดพี่น้องเอ้ย ดินจีสิมีความมาตรฐานกว่าดินบล็อกนั่น
เมื่อยนี่แล้ว นี่เด้อนี่เด้อ ทางวัดทางว่าเลยนี่ เออยังก้อนหนึ่งหักแต่ทางน้ำพ่อแล้วนะ มันเห็นได้นั่นของนี่นี่นี่พื้นของเขานี่ มันต่ำมาพี่นี่เขาว่าบุเทตัวนี้ปั๊บขึ้นใส่ให้มันได้ตามตีนมันนี่นะ
นี่แหละพี่น้องเพราะว่าเฮากะ
มันไปก่อแถวสำคัญมันก็
บ้านเฮากะ
มันสูงอยู่แล้วผม
บ่พอว่าเนี่ยนะเนาะสามัคคีกันเอาคันจ้างเฮาก็บ่มีเงินนะพี่น้อง เงินที่ ในวัดเพิ่นก็เอาไปซื้ออิฐ ซื้อเหล็กซื้อปูนซื้อ
อ๋อ
หิน
นี่นะนี่นะเสือว่าดินมันต่ำทั้งนั้นนี่มันสูงนะนี่นี่
ให้พี่น้องเฮาสามัคคีมาเฮ็ดกันเองนะพี่น้องเอ้ย
ทั้งนี้มันต่ำนะนี่มันก่อมามันทำกันนี่ ทำกันตัวนี้มันลื่น
อันนี้อยู่ตารางวัด สังเกตพี่น้อง ส่องขึ้นไปแล้วกลางปางเนาะ แปะออกไปเลย ตอนนี้กำลังหนิ่งเสือกพี่น้องเอ้ย วัด ความ ตรง พอดี วัดความพอดีเห็นนะพี่น้อง ถ่ายเอาพี่น้องเฮานี่ล่ะ สามัคคีกันพี่น้องเอ้ย
ตรงนั้นเลยสิตั้ม
คันจ้างสร้างกะ เงิน
จะดินละลายเลยสิละลายเลย
เงินเฮาก็บ่มี
มันจะต่ำ
แค่ดูดินเลยสิว่าหามันพอดีบ่
เอาพื้น พื้น
พอดีใส่มึงก็ไปดู
ใส่อันนี้ใส่เสานี่ วางเบิ่งอันสองก้อนยังสองก้อน
น้ำหน่อยบ่อันนั้นนะ เอามาใส่ไหมเฮ้ย
ว่าสามคน
เฮ็ดผู้เดียวนะพวก
นั่นแหละเดี๋ยวเอา
<laughs>
เบิดก็ใหม่
เอา ก็ว่ากับเจ้าอะไร <laughs> ตัวนี้ก็เริ่มก้อย ว่าน้ำก้อยถา
ระดับเขามันขับ
ที่เขาบ่
เขาบ่แน่นนี่ก็เขาบ่กันนี่ก็
เปื่อยที่เบิดเลย
เบิด
หาตะกบก่อน <laughs> เอาว่าอย่าเข้ากล้องเหรอวะ เอากล้องใหญ่บ่ เที่ยวใหญ่สำใดเนาะ เพิ่นกำลังกอย ปูนพี่น้อง กอยไว้ เพราะว่าตัวนั้นเบิดแล้วสิมาต่อตัวนี้ กอยละเอียดไปเรื่อยๆ ขนาดวัดนะพี่น้องเอ้ย ปวกกินเบิดเลย นี่ไม้วัดพี่น้องเอ้ย ถ่ายใกล้กับอันแสงแดดต่อพี่น้องบ่เห็น เอ็นลงไปเลยขนาดเสาพี่น้องเอ้ย นะเสานี่ แตกหมดเลย คันบ่เฮ็ดใหม่จักมือแล้วมันสิ ศาลาวัดสิโคมลงใส่ แตกก็ดี บ่ได้มาลำแต่หึง อันนี้ก็ปวกกิน นี่พี่น้อง ปวกกินเบิดเลย สิว่าแนวใดซะนะ ตรงนี้น่ะเอ็นเบิดเลยนะ แต่ไม้เบิดทั้งหลังเลย นี่นะ ไม้ตัวนี้ก็ ปวกได้กินนะ หางปวกพี่น้องเห็นนะ นั่น นั่นน่ะ เบิ่งแน่พี่น้องนี่ ปวกกินเบิดเลยเนี่ยเสาก็แตกไว้นำ นั่น ปวกกินทั้งหลังเลยทั้งอัน ศาลาเลย คันบ่เฮ็ดใหม่เนี่ยจักมือ ย่านแบบว่า หลุ่มลงเลย อันนี้ทางขึ้น ทางขึ้น อันนี้กองดินสั่งกองดิน นี่พี่น้อง สั่นเลย โอ้ป๊าดเสาแตกไปเลย โอ้ อ๋อตัวนี้แห่งแตกเบิดเลย เอาไม้ค้ำไว้ พี่น้อง โอ้ จะได้ไปเฮ็ดเวียกซอยเขาเจ้าอะไรพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกร่วม จุ อันนี้เขาเจ้าเท เอาไม้แล้วก็เจ้าท่านได้แกะออก เทเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย ทางท่านได้แกะไม้ออก โอ้ หลายคน หลายคนเฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย อันนี้มีแต่วัยรุ่น มาเฮ็ด วัยรุ่นมาเฮ็ดอันนี้ โอเคเนาะพี่น้อง สิได้ไปเฮ็ดเวียกซอยเขาเจ้าได้ ผู้ใดใจศรัทธาที่ว่า อยากต่อยอดเนาะต่อยอดเฮ็ดเสา ศาลาวัดก็อนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ละ5ละ10ว่ากันไปเนาะแล้วใจศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ บริเวณวัดพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดี